แฟนๆฟินแชร์คลิปอบอุ่น ต่ายทิมพา น้องพิพิม ไปทานข้าวโมเมนต์ครอบครัวน่ารักมาก เป็นครอบครัวที่ได้รับความสนใจมากที่สุดตอนนี้ หลังจากว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตสามีของนักแสดงสาวต่ายชุติมาชนะการเลือกตั้งได้รับคะแนนโหวตอย่างท่วมท้น ทำให้เจ้าตัวกลายเป็นบุคคลที่ได้รับความสนใจจากสังคม แถมไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ทั้งในเรื่องส่วนตัวและครอบครัว ก็ถูกหลายคนจับตามองไปด้วย ล่าสุดในโลกออนไลน์มีแฟนๆแชร์คลิปหลังมีโอกาสได้เจอต่ายกับทิมพาน้องพิพิมาทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งทำให้ได้เห็นโมเมนต์อบอุ่นคุณพ่อชวนคุณแม่กับลูกสาวถ่ายเซลฟี่ด้วยกันพร้อมหน้าระหว่างรอทานข้าว อีกทั้งยังมีช็อตน่ารักรักต่ายจูงมือน้องพิพิมมาส่งให้ทิมก่อนทั้งคู่จะแยกย้ายกันกลับ และขณะที่ทิมกับน้องพิพิมกำลังลงบันไดเลื่อน ก็ได้หันไปยิ้มโบกมือทักทายแฟนๆด้วย ทำเอากองเชียร์ที่แอบลุ้นให้คู่นี้ return ต่างดีใจที่ได้เห็นช็อตฟินๆเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ดีต่อใจมาก
Oh girl, oh girl, you got me going psycho. Oh I know, I know，你不会等我太久。Oh I go, I go, you got me going psycho. Oh I know, I know，你不会等我太久。Oh girl, oh girl, you got me going psycho. Oh I know, I know，你不会等我太久。Oh I go, I go, you got me going psycho. Oh I know, I know，你不会等我太久。Oh girl, oh girl, you got me going psycho. Oh I know, I know，你不会等我太久。Oh I go, I go, you got me going psycho. Oh I know, I know，你不会等我太久。Oh girl, oh girl, you got me going psycho. Oh I know.